มีคนเขาโทรมาเขาจะจ้างงานแก
คุณย้ายทุกอย่างเข้ามาคืนนี้ได้เลย
คืนนี้ แม่หนูมีอะไรจะถามอ่ะระหว่างไข่ยางมะตูมอ่ะขาวกับอีกอันหนึ่งนะไข่เยี่ยวม้า กลมกล่อมนุ่มลึก
คนไม่มีความรู้สึกแบบพี่เนี่ยแม่งไม่มีวันเข้าใจหรอก
ฉันทำทุกอย่างเพื่อแก พวกคุณคิดที่จะบริหารบริษัทธนกิจแทนผมเหรอ พวกมันมีฝีมือ กูไว้ใจใครไม่ได้เลย